วัยรุ่นนะครับผมอยุธยา แข่งรถกันนะครับผมแล้วก็ไปชนท้ายรถกระบะนะฮะ จริงๆเห็นแข่งกันมาก่อนหน้านี้แล้วแหละแต่พอดีรถไม่ได้ติดกล้องหน้ารถนะฮะ ก็เลยนี่ครับรีบหามกันแล้วครับ เพราะว่าถ้าตำรวจมากู้ภัยมาก็จะ โดนเล่นหนักเลยครับเพราะว่าแข่งรถกันจริงๆผมไม่มีกล้องหน้ารถเลยไม่ได้จับภาพตอนแข่งมานะฮะ ก็ตอนนี้ไปแล้วครับสลายกลุ่มตำรวจก็มาอ้าวแล้วครับเดี๋ยวรู้เรื่องครับ ตำรวจมาแล้วตอนนี้สลายกลุ่มกันไปแล้วนะฮะ มีรถกระบะโดนชนท้ายนะฮะอยู่นะครับจอดเปิดไฟอยู่เดี๋ยวขยับรถไป นี่นะฮะ ไม่รู้คนเจ็บเป็นยังไงบ้างเหมือนกันนะครับผม ก็นี่ครับล่าสุดเลยครับบริเวณแยกอยุธยานะครับผม ก็ไม่เป็นเรื่องไม่ดีเลยครับผมแข่งรถกันแล้วไปแล้วครับสลายแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วครับ จบการรายงานครับเพราะว่าขับรถต่อ